ก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man และสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้เราก็จะมาสรุปแล้วก็คุยกันหลังอ่านมังงะ Chainsaw Man ในตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับโดยในตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีหลายประเด็นให้เราพูดคุยกันเต็มไปหมดนะครับผมแล้วก็มีการเปิดเผยตัวจริงของ Chainsaw Man ตัวปลอมฟังแปลกๆว่าตัวจริงของ Chainsaw Man ตัวปลอมก็นั่นแหละครับไอ Chainsaw Man ที่มันได้โผล่ออกมาฆ่ายูโกะในตอนที่แล้วตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่ามันคือใครมันอยู่ที่ไหนกันแน่ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อ่านมังงะตอนนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับสามารถไปอ่านได้ที่แอปพลิเคชันมังงะ Plus นะครับผมก็มีแปลไทยอ่านฟรีถูกลิขสิทธิ์นะครับอ่านจบแล้วเนี่ยค่อยมาคุยกันในคลิปนี้เนาะโดยในตอนนี้ก็จะเปิดมาที่เช้าวันใหม่นะครับโดยโรงเรียนของมิทากะเนี่ยก็ค่อนข้างพังย่อยยับนะครับตึกอาคารก็เละตุ้มเป๊ะนะครับจากการอาละวาดของยูโกะเนาะซึ่งตอนนี้มิทากะเนี่ยเธอก็มาโรงเรียนตามปกตินะครับมาถึงก็มาดูอาวุธของเธอนะครับไออาวุธชุดนักเรียนสุดแข็งแกร่งของเธอที่สร้างออกมาจัดการยูโกะซึ่งมันเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมากๆใช่ไหมครับโจมตีนิดเดียวเนี่ยยูโกะเละเป็นโจ๊กเลยแต่ถึงแม้ว่า damage ในการโจมตีมันจะแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าการป้องกันหรือว่าความแข็งแรงของตัวอาวุธอ่ะมันอ่อนแอมากๆคือใช้แค่ทีเดียวอาวุธก็พังแล้วนะครับไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้วโยรุเนี่ยได้มีการบอกกับอาสะหรือว่ามิทากะนะครับว่าเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งนะแต่ว่ากลับพังง่ายเกินไปและในตอนนี้นะครับมิทากะเนี่ยเธอก็คิดอะไรแบบหลายๆอย่างนะครับแล้วเธอก็ได้คิดถึงผู้หญิงคนนั้นนะครับที่มาเรียกเธอว่าน้องสาวมิทากะเนี่ยก็ได้ถามกับโยรุนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครหรอเป็นคนรู้จักกับโยรุหรือเปล่าโยรุเนี่ยก็เลยได้ตอบไปนะครับว่าไม่รู้สิคงเป็นแบบผู้หญิงบ้าๆบอๆคนนึงมั้งมิทากะได้มีการคิดกับตัวเองนะครับว่าในตอนที่ผู้หญิงคนนั้นปรากฏตัวออกมาเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็บอกใช่ไหมว่ามิทากะเนี่ยเป็นน้องสาวเธอเดี๋ยวเธอเนี่ยจะช่วยยูโกะให้ในตอนนั้นมิทากะบอกว่าเธอจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเธอสลบไปก่อนโดนหินหรือว่าโดนอะไรกระแทกหัวจนสลบไปแต่เธอเนี่ยพอจำได้ก็คือผู้หญิงคนนั้นทำอะไรกับร่างกายยูโกะทำให้ยูโกะฟื้นคืนชีพแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมิทากะเนี่ยเลยสงสัยนะครับว่าหรือจริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะเป็นปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมแบบที่ยูโกะบอกนะครับเพราะว่ายูโกะเคยบอกกับมิทากะใช่ไหมครับว่าปีศาจเที่ยงธรรมเนี่ยมันยังอยู่ในโรงเรียนมิทากะเนี่ยก็เลยสงสัยนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมก็ได้แล้วในตอนนี้มิทากะก็ได้เดินมาเจอกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนที่เป็นเหมือนนักล่าปีศาจในโรงเรียนนะครับแล้วก็หนึ่งในสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนักเรียนเนี้ยก็คือผู้หญิงคนนั้นนะครับที่บอกว่ามิทากะเป็นน้องสาวนักเรียนกลุ่มนี้ก็ได้เดินเข้ามาหามิทากะนะครับและหัวหน้ากลุ่มเนี่ยก็ได้มีการแนะนำตัวกับมิทากะนะครับโดยเขาเนี่ยได้แนะนำนะครับว่าเขาคือประธานนักเรียนนะครับแล้วก็เป็นประธานแผนกนักล่าปีศาจในโรงเรียนด้วยเขามีชื่อว่าอิเซอุมิฮารุกะซึ่งสาเหตุที่นักเรียนกลุ่มนี้เข้ามาหามิทากะเนี่ยก็คือพวกเขาต้องการมาเชิญตัวมิทากะเข้าไปเป็นแผนกนักล่าปีศาจในโรงเรียนนะครับเพราะว่าจากผลงานก่อนหน้านี้นะครับเหมือนว่าทางสมาชิกในแผนกเนี่ยจะไปเห็นฝีมือการต่อสู้ของมิทากะเข้านะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับมิทากะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่ง มากๆแล้วพวกเขาเนี่ยก็สืบหาข้อมูลนะครับว่ามิทากะเนี่ยเป็นคนที่อยากเข้าแผนกนักล่าปีศาจอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็เลยจะมาเชิญตัวมิทากะให้เข้าร่วมแผนกนักล่าปีศาจในโรงเรียนนั่นเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีหนึ่งในสมาชิกในแผนกเนี่ยได้ตายไปนะครับจากการต่อสู้กับยูโกะสมาชิกก็เลยขาดแคลนนะครับก็เลยได้มาเชิญตัวมิทากะซึ่งคนที่สนใจเรื่องนี้มากๆไม่ใช่มิทากะนะครับแต่ว่าเป็นโยรุนั่นเองนะครับโยรุเนี่ยได้ทำการสลับร่างกับมิทากะขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ถามกับทางประธานนักเรียนไปนะครับว่าฉันเนี่ยได้ยินมาว่าในแผนกนักล่าปีศาจในโรงเรียนเนี่ยมันมีเชนซอแมนอยู่รู้หรือเปล่าว่าตัวจริงของเชนซอแมนคือใครซึ่งฮารุกะหรือว่าประธานนักเรียนเนี่ยก็ได้หัวเราะขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ทำการเปิดเสื้อตัวเองโชว์นะครับพร้อมกับบอกว่านี่คือคำตอบยังไงล่ะและภายใต้เสื้อของตัวประธานนักเรียนนะครับก็คือมันมีเป็นสลักเลื่อยยนต์เหมือนกับของเดนจิอยู่ตรงกลางหน้าอกเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งโยรุที่เห็นสลักเลื่อยยนต์เนี่ยโยรุก็ถึงกับตะลึงมากๆนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยได้รู้แล้วว่าตัวจริงของเชนซอแมนก็คือไอหมอนี่นั่นเองโยรุเนี่ยก็เลยได้บอกกับประธานนักเรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยฉันมีธุระขอกลับก่อนลาก่อนละเชนซอแมนประธานนักเรียนเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปนะครับว่าอืมแล้วเจอกันมิทากะอาสะตอนนี้โยรุก็มั่นใจแล้วนะครับว่าประธานนักเรียนคนนั้นเนี่ยคือเชนซอแมนแต่ว่ามิทากะเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าโยรุรู้ได้ยังไงว่าไอหมอนั่นคือเชนซอแมนโยรุเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าสลักตรงกลางหน้าอกเนี่ยคือคำตอบนะครับเพราะว่าเชนซอแมนจะมีสลักตรงกลางหน้าอกมิทากะก็เลยได้ถามกับโยรุนะครับว่าถ้าเกิดรู้ตัวจริงของเชนซอแมนแล้วเนี่ยทำไมไม่สู้เลยล่ะเดินหนีมาทำไมโยรุเลยบอกนะครับว่าขนาดยูโกะเนี่ยตอนนี้เธอยังไม่สามารถสู้ได้เลยไม่มีทางที่จะเอาชนะเชนซอแมนได้หรอกโยรุได้มีการบอกกับมิทากะนะครับว่าอย่าเข้าใจผิดล่ะจริงๆฉันเนี่ยแข็งแกร่งแบบสุดๆไปเลยตอนนี้เหลือแค่สร้างอาวุธที่แข็งแกร่งออกมาก็สามารถเอาชนะเชนซอแมนได้แล้วแต่ว่าคนที่จะสร้างอาวุธเนี่ยก็คืออาสะอาสะเนี่ยต้องเป็นคนสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งสุดๆขึ้นมาอาวุธที่มันแข็งแกร่งกว่าดาบชุดนักเรียนนั่นถ้าอาสะไม่สร้างอาวุธที่แข็งแกร่งออกมาเนี่ยฉันจะเป็นคนฆ่าเธอซึ่งมิทากะก็ตอบตกลงนะครับว่าเธอเนี่ยจะสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งให้เธอเนี่ยจะร่วมมือต่อสู้กับเชนซอแมนซึ่งสาเหตุที่เธอยอมร่วมมือเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเธออยากให้โยรุหายไปเร็วๆนะครับเพราะมิทากะรู้สึกว่าตั้งแต่ที่โยรุมาอยู่กับเธอเนี่ยคนรอบข้างเธอเนี่ยมักจะได้รับความเดือดร้อนอยู่เป็นประจำเลยนะครับตอนนี้มิทากะเนี่ยรู้สึกว่าเธอไม่อยากเป็นต้นเหตุทำให้ใครต้องเดือดร้อนอีกแล้วนะครับดังนั้นเธอเนี่ยจะร่วมมือกับโยรุนะครับในการจัดการเชนซอแมนนั่นเองแม้ว่าเธอเนี่ยจะต้องฆ่าคนเอามาทำเป็นอาวุธก็ตามซึ่งโยรุเนี่ยก็ยิ้มเลยนะครับที่มิทากะเนี่ยจะยอมร่วมมือกับเธอแบบจริงๆจังๆนะครับโยรุก็ได้บอกถึงวิธีที่จะสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งให้กับมิทากะฟังนะครับว่าการที่จะสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งออกมาได้เนี่ยต้องสร้างมาจากสิ่งของหรือว่าคนหรืออะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกผูกพันกับมันมากๆโยรุได้ถามกับมิทากะว่าเธอเนี่ยมีของที่มันสำคัญมากกว่าชุดนักเรียนของแม่ไหมคงไม่มีเสียนะและในตอนนั้นเองนะครับก็ได้มีแมวจรจัดตัวหนึ่งเดินมาหามิทากะนะครับผมมิทากะเนี่ยก็เอาแมวตัวนั้นมาลูบมากอดเล่นนะครับโยรุเนี่ยก็มีไอเดียแบบบรรเจิดนะครับก็คือ เออเอางี้แล้วกันเราเนี่ยเก็บแมวตัวนี้มาเลี้ยงเพื่อทำให้เราเนี่ยรักแมวตัวนี้และสุดท้ายเราก็เอาแมวตัวนี้มาเป็นอาวุธมันน่าจะเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมากๆมิทากะเนี่ยเลยบอกนะครับว่าเธอเนี่ยจะไม่ฆ่าแมวมาทำเป็นอาวุธเด็ดขาดแต่ว่าเธอเนี่ยมีแผนแล้วนะครับก็คือมิทากะเธอจะเอาคนชั่วมาทำเป็นอาวุธเอาพวกที่แบบทำผิดกฎหมายเอาคนที่ทำเลวต่างๆมาทำเป็นอาวุธแต่ปีศาจสงครามหรือว่าโยรุบอกว่าวิธีเนี้ยมันไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนชั่วเวลาฆ่าเอามาทำเป็นอาวุธเนี่ยมิทากะก็จะไม่มีความรู้สึกผิดไม่มีความรู้สึกรักห่วงใยหรือความรู้สึกแบบจริงๆกับสิ่งสิ่งนั้นสุดท้ายมันก็จะเป็นอาวุธที่ไม่แข็งแกร่งอยู่ดีโยรุเลยได้มีการแนะนำกับมิทากะนะครับว่าถ้าเกิดมิทากะฆ่าแมวไม่ได้หรือว่าฆ่าพวกอาชญากรรมไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดฆ่าพวกอาชญากรรมเนี่ยอาวุธที่สร้างออกมามันก็จะเป็นอาวุธที่ไม่แข็งแกร่งโยรุเนี่ยเลยแนะนำนะครับว่าให้หาสิ่งที่มันอยู่กึ่งกลางระหว่างแมวกับอาชญากรรมระหว่างของที่รู้สึกว่าฆ่าทิ้งก็ได้ไม่รู้สึกผิดกับของที่รู้สึกว่าห้ามฆ่าเด็ดขาดอย่างแมวสิ่งที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่งนี้คืออะไรซึ่งมิทากะเนี่ยก็คิดนะครับว่าเออมันคืออะไรกันนะและในตอนนั้นเองนะครับจู่ๆเนี่ยก็ได้มีคนคนหนึ่งนะครับเดินเข้ามาระหว่างกึ่งกลางของระหว่างที่รู้สึกว่าฆ่าได้กับรู้สึกว่าห้ามฆ่าเด็ดขาดและคนคนนั้นนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือเดนจิพระเอกของเรานั่นเองนะครับตอนนี้เดนจิเนี่ยกำลังเดินเก็บซากบุหรี่ตามพื้นอยู่นะครับเดนจิได้ทำการเก็บซากบุหรี่ตามพื้นที่คนเนี่ยสูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งขว้างทำให้พื้นที่สกปรกนะครับมิทากะเนี่ยก็ได้มองลงไปนะครับแล้วก็คิดว่าเออเดนจิเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูแบบซกมกดูเป็นคนเซอร์ๆเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็ดูเป็นคนดีนะอุตส่าห์แบบมาทำความสะอาดพื้นที่เมืองด้วยมิทากะก็ได้มองดูพฤติกรรมเดนจินะครับว่าเดนจิมันทำอะไรเดนจิเนี่ยมันได้ทำการเก็บซากบุหรี่นะครับมารวมๆกันนะครับแล้วก็ได้ทำการแกะเอาเฉพาะไส้บุหรี่ที่มันเป็นยาเส้นเนี่ยเอามาพันกันเป็นบุหรี่มวนใหม่นะครับก็คือเอาเศษซากบุหรี่ที่มันเหลือแต่ก้นเนี่ยเอามาแกะเอาแต่ยาเส้นนะครับแล้วก็สร้างเป็นบุหรี่มวนใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อเอาไปขายต่อนั่นเองมิทากะเนี่ยเลยรู้สึกนะครับว่าเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยมันไม่ใช่คนดีเลยนี่มันโกงกันชัดๆมันเอาของที่คนทิ้งแล้วมารีไซเคิลใหม่แล้วก็เอาไปขายมันไม่ใช่คนดีแต่ว่ามันก็มีมุมเป็นคนดีอยู่นะอะไรแบบนี้นะครับตอนนี้เดนจิเนี่ยเหมือนเป็นของที่มันอยู่กึ่งกลางอะระหว่างแมวกับอาชญากรรมนะครับแมวเนี่ยเป็นสิ่งของที่มิทากะรู้สึกว่าห้ามฆ่าเด็ดขาดส่วนอาชญากรรมพวกโจรพวกอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดตายไปเนี่ยก็ไม่รู้สึกเสียดายแต่ว่าเดนจิอะมันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับก็คือสามารถฆ่าได้แต่ว่าถ้าเกิดฆ่าไปเนี่ยมันก็จะมีความแบบรู้สึกผิดอยู่แต่ก็ไม่มีความรู้สึกผิดอยู่ในนั้นด้วยเดนจิเนี่ยเลยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับกับสิ่งที่มิทากะแล้วก็โยรุกำลังตามหาอยู่ตอนนี้มิทากะก็เลยได้ทำการเดินเข้ามาคุยกับเดนจินะครับซึ่งเดนจิเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยชอบหน้ามิทากะสักเท่าไหร่นะเดนจิเนี่ยถามว่ามีอะไรเหรอยายผู้หญิงที่เกลียดเชนซอแมนมิทากะเนี่ยเลยถามนะครับว่าเออทำอะไรอยู่เหรอเดนจิเนี่ยก็ตอบไปแบบเซ็งๆนะครับว่าฉันเนี่ยกำลังยุ่งอยู่นะฉันเนี่ยทำงานอยู่เขาบอกว่าห้ามทำงานพิเศษฉันเนี่ยก็เลยเดินเอาบุหรี่มาขายมิทากะก็เลยได้บอกไปนะครับว่าอะไรของนายเนี่ยงี่เง่าหรือเปล่าเดนจิเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปนะครับว่าฮะอะไรวะหนวกหูเป็นบ้า ฉันเนี่ยยุ่งนะเว้ยยุ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้คนว่างๆอย่างเธอเนี่ยไสหัวไปเถอะซึ่งเหมือนว่ามิทากะก็รู้สึกรำคาญเดนจิเหมือนกันนะครับแต่ว่ามิทากะก็ต้องจำใจคุยนะครับมิทากะเนี่ยก็ได้ถามกับเดนจินะครับว่างั้นพรุ่งนี้ยุ่งหรือเปล่าเดนจิเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าก็เออนะเสทั้งพรุ่งนี้ทั้งมะรืนหรือว่าไหนๆก็ยุ่งเหมือนกันหมดนั่นแหละไม่มีเวลาว่างหรอกมิทากะเนี่ยก็ทำหน้าเศร้าๆนะครับแล้วก็บอกไปว่างั้นเหรอซึ่งเดนจิเนี่ยก็สังเกตสีหน้ามิทากะนะครับว่าเออทำไมดูเศร้าแปลกๆเดนจิเนี่ยก็ได้ถามไปนะครับว่าเธอมาถามฉันเรื่องเนี้ยมีอะไรหรือเปล่ามิทากะเนี่ยก็เลยได้บอกกับเดนจินะครับว่าเออถ้าพรุ่งนี้นายว่างเนี่ยอยากไปเดทกันไหมเดนจิเนี่ยก็ทำหน้ามึนๆนะครับว่าอะไรนะเดทงั้นเหรอเดนจิก็เลยได้ตอบไปอย่างชัดถ้อยชัดคำนะครับว่าไปแล้วก็เป็นอันจบนะครับผมสำหรับ chainsaw man ในตอนที่หนึ่งร้อยสิบสอง สรุปเดนจิของเราโดนผู้หญิงหลอกอีกแล้วนะครับผมคือแบบผู้หญิงชวนไปไหนมาไหนเนี่ยแทบจะไม่มีคนจริงใจกับเดนจิเลยนะครับผมอันนี้มิทากะก็คือน่าจะล่อเดนจิไปฆ่าแน่นอนนะครับเอาไปทำเป็นอาวุธแต่แค่คิดตามมันก็ปั่นแล้วนะคือโยรุไปเจอกับเชนซอแมนที่อ้างตัวว่าเป็นเชนซอแมนซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นตัวปลอมนะครับเพราะว่าตัวจริงอ่ะคือเดนจิแล้วมิทากะเนี่ยจะมาฆ่าเดนจิที่เป็นเชนซอแมนตัวจริงเอามาทำเป็นอาวุธเพื่อไปต่อสู้กับเชนซอแมนตัวปลอมก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าการเดทของมิทากะกับเดนจิเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงส่วนประเด็นที่น่าสนใจในตอนนี้ก็คือเชนซอแมนตัวปลอมนะครับกับผู้หญิงที่บอกว่าเป็นพี่สาวของมิทากะนะครับโดยเรามาคุยกันที่ผู้หญิงที่บอกว่าเป็นพี่สาวของมิทากะกันก่อนนะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเธอน่าจะเป็นหนึ่งในสี่จตุอาชาแบบที่หลายคนเดานะครับแบบเดียวกันกับโยรุมาคิมะอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นปีศาจความอดอยากนั่นเองนะครับซึ่งจากในตอนนี้มิทากะเนี่ยได้มีการบอกถึงความสามารถผู้หญิงคนนี้นะครับก็คือเธอเนี่ยสามารถคืนชีพยูโกะแล้วก็ทำให้ยูโกะตัวใหญ่ได้ก็น่าจะเป็นพลังเกี่ยวกับการคืนชีพแล้วก็เร่งการเติบโตเร่งพลังให้กับสิ่งที่เธอต้องการอะไรประมาณนี้นะครับแต่อันเนี้ยก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าเธอเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสี่จตุอาชาจริงๆหรือเปล่าเพราะจากที่มิทากะได้ถามกับโยรุโยรุเนี่ยได้บอกเองนะครับว่าเธอไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงบ้าๆคนนึงซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าโยรุเธอไม่รู้จักจริงๆหรือแค่โยรุต้องการโกหกมิทากะแต่ดูจากคำพูดแล้วก็หน้าตาของโยรุเนี่ยน่าจะไม่รู้จักจริงๆนะครับเพราะว่าตอนที่เจอกันรอบที่สองอ่ะโยรุก็ไม่ได้ดูสนใจผู้หญิงคนนี้เลยซึ่งผมคาดเดานะครับว่าตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นทั้งปีศาจความอดอยากแล้วก็ปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมนะครับเพราะจากที่ยูโกะเนี่ยได้บอกกับมิทากะใช่ไหมครับว่าปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมมันยังอยู่ในโรงเรียนเลยอาจเป็นไปได้ว่าปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยก็คือผู้หญิงคนนี้นี่แหละแต่คำว่าปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่ชื่อที่เอาไว้หลอกให้มนุษย์มาทำสัญญาก็ได้เพราะว่าคำว่าความเที่ยงธรรมเนี่ยผมว่ามนุษย์หลายคนก็น่าจะอยากทำสัญญานะครับก็คิดว่ามันน่าจะเป็นปีศาจดีหรือเปล่าก็อาจจะสร้างชื่อความเที่ยงธรรมขึ้นมาเพื่อทำสัญญากับมนุษย์อะไรแบบนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วเธอคือปีศาจความอดอยากหรือไม่ก็เธออาจจะเป็นปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมจริงๆนะครับแล้วปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยก็คือหนึ่งในสี่จตุอาชา เพราะว่าอย่างมาคิมะเนี่ยที่เป็นปีศาจควบคุมใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอ้างอิงตาม Four Horsemen จริงๆแล้วเนี่ยมาคิมะควรจะเป็นโรคระบาดมากกว่าควบคุมนะครับแต่ว่ามาคิมะก็ยังเป็นปีศาจควบคุมได้เลยดังนั้นเนี่ยมันอาจไม่จำเป็นนะครับที่ต้องอ้างอิงตามของจริงเป๊ะๆนะครับอาจารย์แกเนี่ยอาจจะเอาแค่คอนเซปต์ของ Four Horsemen มาเฉยๆนะครับแล้วค่อยมาดัดแปลงเรื่องพลังเรื่องความสามารถอะไรต่างๆเอาเองก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในภาคหนึ่งมาคิมะเนี่ยเคยบอกใช่ไหมว่ามันมีปีศาจความอดอยากอยู่จริงๆก็เลยน่าสนใจนะครับว่าสรุปแล้วผู้หญิงคนนี้คือใครกันแน่ก็งงเหมือนกันนะครับว่าสรุปจะเป็นปีศาจความอดอยากหรือว่าปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเพราะว่าเธอเนี่ยมีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยเพราะอย่างตังหูอ่ะหลายคนก็คาดเดาใช่ไหมครับว่าน่าจะเป็นแฟมินที่เป็นปีศาจความอดอยากเพราะว่าต่างหูของเธอเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายกับตาชั่งของแฟมินใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองอีกมุมนึงเนี่ยตาชั่งเนี่ยมันก็มองเป็นความเที่ยงธรรมได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลองสังเกตลักษณะทางกายภาพของผู้หญิงคนนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าเธอเนี่ยมักจะมีลักษณะที่เอียงคออยู่ตลอดนะครับซึ่งการเอียงคอเนี่ยมันอาจจะเป็นการสื่อว่าเธอเนี่ยกำลังวัดความเที่ยงธรรมวัดความถูกต้องเป็นเหมือนตาชั่งของโลกใบนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องมารอดูกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังบอกอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบทเธอเนี่ยตั้งแต่ออกมาเธอแทบไม่พูดเลยพูดแค่ไม่กี่คำนะครับบอกแค่ว่ามิทากะเนี่ยเป็นน้องสาวเธอแล้วเธอเนี่ยก็สามารถช่วยโยรุได้เรารู้แค่นี้นะครับมารอติดตามกันนะครับว่าสรุปแล้วเธอเป็นใครกันแน่ส่วนไอเชนซอแมนตัวปลอมเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนคนที่ทำสัญญากับปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเหมือนกับยูโกะนั่นแหละครับเพราะว่าคนที่มาทำสัญญากับปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยเหมือนว่าจะได้รับพลังจากปีศาจโดยที่ไม่ต้องเอาอะไรไปแลกและการได้รับพลังจากปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยครับมันจะสามารถแปลงร่างกลายเป็นปีศาจได้ด้วยสามารถอยู่ได้ทั้งร่างมนุษย์แล้วก็ร่างปีศาจซึ่งยกตัวอย่างยูโกะนะครับยูโกะเนี่ยก็สามารถกลายร่างเป็นปีศาจได้อยู่ในร่างมนุษย์ได้หรือว่าจะเป็นหัวหน้าห้องนะครับก็สามารถกลายร่างเป็นปีศาจได้อยู่ในร่างมนุษย์ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราลองสังเกตดูเนี่ยทั้งสองคนทำสัญญากับปีศาจตัวเดียวกันใช่ไหมครับก็คือปีศาจความเที่ยงธรรมแต่ว่าลักษณะตอนที่กลายร่างเป็นปีศาจเนี่ยทั้งคู่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับดังนั้นไอตัวเชนซอแมนตัวปลอมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพียงหนึ่งคนนะครับที่ไปทำสัญญากับปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมแล้วพอมันกลายร่างเนี่ยมันก็อาจจะมีความรู้สึกในหัวว่ามันอยากจะเป็นเชนซอแมนหรือมันอาจจะมีความคิดว่าเชนซอแมนคือความยุติธรรมพอมันกลายร่างเป็นปีศาจมันก็เลยอาจจะมีลักษณะคล้ายกับเชนซอแมนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับหรืออีกทฤษฎีหนึ่งนะครับก็คือผู้หญิงคนนี้ที่เรายังไม่รู้ว่าเธอเป็นแฟมินหรือว่าเป็นความเที่ยงธรรมเนี่ยเธออาจจะเป็นคนไปเอาศพของเชนซอแมนที่มันอยู่บนอวกาศนะครับที่เชนซอแมนมันมีสองร่างใช่ไหมมีร่างหนึ่งที่ควักเอาหัวใจออกมาแล้วก็โยนกลับมาที่โลกกับอีกร่างหนึ่งที่มันอยู่บนอวกาศเนี่ยเธอเนี่ยอาจจะไปเอาศพอันนั้นมาแล้วก็มาฟื้นคืนชีพให้กลายเป็นเชนซอแมนตัวใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าความสามารถของเธอเนี่ยจากที่มีการบอกมาในตอนนี้ก็คือเธอสามารถคืนชีพศพได้ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าสรุปแล้วมันจะอะไรยังไงกันแน่เนาะเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างโกลาหล มากๆนะครับทางฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือจะฆ่าเชนซอแมนตัวจริงมาสู้กับเชนซอแมนตัวปลอม ซึ่งในภาคเนี้ยผมว่ามันมีความเป็นไปได้นะ ที่เราเนี่ยอาจจะได้เห็นโยรุกับเดนจิเนี่ยร่วมมือกันต่อสู้กับไอ้แก๊ง chainsaw man ตัวปลอม เพราะว่ามันก็มาแอบอ้างเป็นเชนซอแมนใช่ไหมถ้าเกิดเดนจิรู้เนี่ยผมว่าเดนจิคงไม่อยู่เฉยเหมือนกันนะครับก็มารอดูเนาะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ